โอเคครับ อาจารย์ครับ ขอโทษครับตะกี้ผมลืม ผมลืมทำอย่างนี้ให้อาจารย์ อันนี้คือไฟล์หลักนะ อันนี้คือตัวหลัก อันนี้คือตัวที่ผมทำตะกี้ ผมจะลองรันนะ ผมไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่า <laughs> จะสังเกตว่าเวลามันต่อเนื่องนะอาจารย์ ชิบชับชิบชับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปที่ไหน ไปที่ไหน ไปจริงไหม ผมไม่รู้ ถ้าเป็นจริงจะเรียงหรือเปล่า ไม่รู้ ผมต้องเซฟก่อนแล้วก็เซฟด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมขอเปิดใหม่ ก็ไม่ได้เรียงค่าใหม่ แต่ผมรันได้ อันนี้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเมื่อ from exam import mid exam ใช่ ก็คือมันยังไงครับผม อาจารย์ช่วย Comment ให้ผมหน่อย เพราะว่าผมตอนแรกผมคิดว่าถ้าทำแบบนี้Dictionary ผมอ่ะจะยัดเข้าไปใน exam pie ตัวนี้เลย แต่ว่าทำไมมันไม่เปลี่ยน อาจารย์ช่วย Comment ให้ผมหน่อย โอเคครับผม ขอบคุณครับผม